ล้อชักเดินทั้งหมดเลย แต่มีตัวนี้ลูก105 มิลเทอร์โบ ก็เหลือตัวเดียวแหละ
ครับ
ก็มีตัวนี้ตัวเก่งมาก่อน แต่นี่ไม่ใช่เครื่องผมหรอก เครื่องเพื่อนผม
ครับ
นี่ก็กวาดถ้วยมาเยอะเหมือนกันตัวเนี้ย นี่ลูกเจ้าของเขาก็ปล่อยอย่างนี้เลย เลิก <laughs> ลูก97ตัวนี้ชักเดิม แต่เป็น ET นะ
ครับ
กวาดถ้วยมาเยอะเหมือนกัน แล้วก็มีตัวบ้านอาจารย์ผมนะก็กวาดถ้วยมาเยอะ
ส่วนตัวนี้ก็
ตัวนี้ก็เทอร์โบตัวนั้นแหละ
โบคู่เนาะ
สวัสดีครับ ผมช่างเจ๋งอู่สอเจริญการช่างครับศิษย์จันตีครับ คือ เริ่มแรก เท้าความจาก รถแบบรถการเกษตร รถเกียร์โฟ คือคนแรกที่ต่อคืออาจารย์ตี
ครับ
อาจารย์ตีนี่คือเริ่มแรกจะเป็นรถซื้อเฟืองเกียร์แบบนี้ มาทำเป็นรถเฟือง
ครับ
ซึ่งใช้เฟืองคู่บนไปห่อกระโปรง เป็นรถเฟือง แล้วมีการเอาไปใช้ ในทุ่งนา แต่ มันประสิทธิภาพมัน ไม่ดีเกิดอาการถ้าไปโดนงานหนักๆเกิดอาการแตกการบิ่น ก็เลยล้มเลิก อาจารย์ตีก็เลยปรับเปลี่ยนมาเป็นเกียร์โฟ
ครับ
ใช้เป็นเกียร์ลูกของมันเนี่ยเต็มรูปแบบ คนแรกที่ทำสร้างรถพวกนี้ขึ้นมา เป็นคนแรกคิดค้นมาตลอด ดัดแปลงจนทำให้มัน สมบูรณ์แบบจนมาเป็นเกียร์โฟแบบนี้
ครับ
แล้วผม ก็คือเป็นศิษย์รุ่นแรกๆที่ไปเรียนมา จากอาจารย์ตี เขาก็ได้สอนมาทุกอย่าง ผมก็คลุกคลีอยู่กับเขา จนมาเอามาทำเปิดอู่อย่างจริงจัง เป็นชุดแรกๆ จนมาเป็นเกียร์โฟรุ่นนี้
ครับ
รถคันสำหรับรถคันนี้ จะเป็น 14 รอบ กึ่งแข่ง เอาไปแข่งได้ เอาไปใช้งานได้ รถพวกนี้จะมีหลายประเภท แล้วก็มีรถที่ใช้งานได้ ช่วยงานใช้งานโดยตรง มันจะมีข้อแตกต่างคือ รูจะเจาะการเจาะไล่เบาจะน้อย การเจาะไล่เบาตามนี้จะน้อย
ครับ
กว่า แต่ก็คล้ายๆกันรูปทรงคานจะหนากว่า ความกว้างจะกว้างกว่า เพลาจะโตกว่านิดนึง
ก็มีหลาย step เนาะ
แล้วก็มีหลาย step
ครับ
ก็คือมีแข่งเลย แข่งเลยข้างในนี่ก็จะเป็นแป๊บ แต่ของผมตอนนี้มันไม่ใช่แป๊บธรรมดา รถแข่งนะ มันจะเป็นแป๊บเพลาสีฟ้า แล้วก็เจาะ สั่งกลึงมาจากช่างไก่ ลงกลึงช่างไก่ แต่รถใช้งานพวกนี้ก็จะเป็นเพลาสีฟ้าเหมือนกัน
ครับ
คือทุกอย่างจะเป็นเพลาสีฟ้าหมด ช่วงเพลาล่างนี่ผมจะเน้นมาก ถ้าไม่ใช่เพลาสีฟ้ามันเกิดโอกาสขาด ข้างในขาดคอลูกปืน ขาดคอรอยเชื่อม จะเป็น รุ่นที่ฮิตที่สุดคือเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์คูโบต้า 155 RT 155 หรือ
ครับ
ZT 155 ที่เรารู้จักกันเป็นเครื่องยนต์คูโบต้า เป็นเครื่องยนต์ในการเกษตร ซึ่งเอามาตกแต่งแล้วมาดัดแปลงใส่กัน รถรุ่นนี้จะเหมาะที่สุด จะมีเครื่องที่เป็นยันมาก็มีบ้าง แต่ก็ไม่มาก คือตอนนี้ที่ฮิตที่สุดในวงการนี้ก็คือเป็นเครื่องคูโบต้า
ครับ
คือฮิตที่สุดเอาไปดัดแปลงเอาไปตกแต่งกันวิ่ง คือมันมีการพัฒนาไปเรื่อย วิ่งวิ่งมาก แต่การวิ่ง มันก็คืออยู่ที่เราด้วย เพราะพวกพอวิ่งแล้วปุ๊บมันจะอันตราย รถพวกนี้มันอันตรายมาก
ครับ
ถ้าเกิดในพงในพานหลุดเนี่ย อะไรหักอะไรขาดเนี่ย มันเร็ว มันจะเกิดอันตรายต่อเรา คือทุกอย่างต้องพร้อมต้องเป๊ะ เราต้องเช็คอยู่ตลอดเวลา พวกนี้ มันจะเกิดอันตรายต่อเรา คือความเร็วมันสูง มันจะ เอาไปใช้งานได้หลายอย่าง เมื่อก่อนกับสมัยก่อนเนี่ย จะมีเป็นรถ วิ่งลากข้าวเป็นล้อยางบนหลังถนนก็มี
ครับ
แล้วก็ตอนหลังนี้ก็คือออกมาเลิก ล้มเลิก เกี่ยวเป็นเกี่ยวอุ้ม
ถังอุ้มแล้วมันบรรจุถังอุ้ม
เป็นอุ้มไปแล้ว ก็เลย มาเน้นหนักทางรถไถนา
ครับ ก็เอาไว้สำหรับย่ำนา
ใช่ย่ำนาอย่างเดียว ถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือป่านนี้ก็คงยังจะมีเห็นกันอยู่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้ว จะเป็นล้อเหล็กซะมากกว่า จะไม่มีล้อยางและน้อย รถพวกนี้ 14 รอบ คือจะใช้ใบส่วนมากจะเป็นใบ 6 กว้าง 4 กว้าง 5 กว้าง 7 กว้าง 8 เดิมทีจะเป็นกว้าง 11 กว้าง 12 ตอนหลังก็คือมาลดสเปคกันเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อให้มีความเบา
ครับ
แล้ว มีความวิ่ง
ครับ
เพราะในหมู่วัยรุ่นเนี่ยกำลังฮิตเรื่องความวิ่งความเร็วความแรง
แล้วส่วนวงล้อ ใช้ขนาดเท่าไหร่ส่วนมาก
วงล้อ แล้วแต่คนชอบ 26 ขึ้นไปยัน
ครับ
35 ยัน 34 ก็มี 35 ก็มี แต่รถพวกนี้มันจะแมทสุดก็จะอยู่ประมาณ 35 34 ลงมา
ครับ
32 33 30 31 ประมาณนี้ คือตอนนี้ที่ฮิตที่สุดก็คือ 30 ขึ้น 31 32 ประมาณนั้น แต่ตอนนี้เริ่มจะมี 33 ขึ้นมาแล้ว มีคนสั่งเริ่มจะเป็น 33 ขึ้นมาแล้ว
ครับขยับใหญ่ใหญ่ขึ้นมา
ขยับใหญ่ขึ้นไปก็คือให้มันก้าวยาว
ครับ
เพราะรถพวกนี้รอบมันเยอะ มันต้องการก้าวยาวๆ มันจะไม่ได้หมดรอบ แต่ถ้าวงเล็กๆอ่ะมันจะหมดรอบก่อน รถพวกนี้จะเป็นแบบนี้ การประกอบรถพวกนี้มันจะทนหรือไม่ทนมันอยู่ขึ้นอยู่ในการประกอบ ไส้ในระยะทุกอย่างมันต้องได้กันหมด มันเป็นสูตรของทางอู่ผม
ครับ
ที่ผมประกอบ
แต่ละอู่ก็แตกต่างกัน
ไม่เหมือนกันแล้วแต่คนชอบ แล้วแต่คนสั่ง ถ้ารถแข่งก็จะอีก step หนึ่งรถใช้งานก็จะอีก step หนึ่งมัน จะไม่เหมือนกัน เพราะพวกนี้มันจะมีระยะอยู่ แล้วแต่ชอบสีไหนสั่งได้ สีเขียวสีชมพูสีเหลืองได้หมดสีม่วงสีฟ้า
ครับ จัดให้ตาม
จัดให้ตามคำขอเลยครับ
ครับ
ได้หมด
ส่วนรอบนี่ช่างเจ๋งลองเขานับยังไงครับทำให้ดูได้ไหม
คือ รอบเนี่ย ข้างล่างหมุน1รอบข้างบนจะหมุน14รอบ
ครับ
มันจะเป็น14รอบแต่ข้างล่างหมุน1รอบข้างบนเป็นหมุน15รอบ มันก็จะเป็น15รอบคือเราหมุนข้างบน14รอบข้างล่างจะไปรอบหนึ่ง
ครับ
ก็คือจะเป็น15 14จะสเปคตามนั้นส่วนมากจะเป็น เกียร์1ที่เขาจะใช้กันเมื่อก่อนก็เกียร์2ผมก็ทำไปเยอะเหมือนกัน ก็ใช้วิ่งดีงานเวลางานเบาๆเนี่ยวิ่งดีแต่คือมันเสียเวลางานหนักไปร่วมกันรอบเยอะๆไม่ได้เพราะเกียร์ 2มันแค่
ครับ
8.7 รอบ 8.7 9.5 10 รอบก็มี แต่ทีนี้ว่า ถามว่าวิ่งไหมถ้าคนชอบวิ่งอ่ะวิ่งเลยเกียร์2แต่ มันไปรวมกับพวกรถรอบเยอะๆไม่ได้เวลาเราใช้งานหนักมันต้องมันคอยเปลี่ยนวินเปลี่ยนอะไรกินได้พาน
ครับ
มันก็เลยซาซากันไปตอนนี้เกียร์2
อย่างตัวนี้14รอบใช้วินหน้าเท่าไหร่แล้วก็หน้าหลังเท่าไหร่
วินหน้าน่าจะมีประมาณ5ครึ่ง
5 ครึ่ง
วินหลังมัน10 ถ้าใส่5ก็วินหลังประมาณ9วันประมาณ10 ผมก็จำไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้เครื่องเนี่ย
ครับ ครับ
มันอยู่ที่เครื่อง
ครับ
เพราะเครื่องตอนนี้เขาไปทำแคมกันแคมเนี่ยบางตัวมีแต่รอบ บางตัวมันมีกำลัง ไม่มีรอบบางตัวมีทั้งรอบมีทั้งกำลัง มันจะไล่ไม่เหมือนกันเลยมันจะไม่แตกต่างมันจะแตกต่างกันมากผมเลยรถพวกผมเนี่ยผมจะไม่มีวินไปให้ผมจะให้เจ้าของรถเนี่ยไปไล่กันเอง
ครับ
บางคนก็ถามทำไมไม่มีวินไปให้ บอกผมไม่รู้หรอกว่าเครื่องพี่มันเป็น step ไหน เราก็ลดราคาไปให้แล้วก็ไล่กันเองดีกว่า <laughs> เมื่อก่อนก็มีวิน
ครับ
ตอนหลังๆนี่ผมไม่ใส่แล้ว
ส่วน
เอาไปเขาก็ใช้ไม่ได้
ส่วนลูกเตะนี่มีผลไหมลูกเตะใหญ่ลูกเตะน้อย
มันก็มีบ้าง
ครับ
คือถ้าลูกเตะใหญ่มันก็จะเบาแรงนิดนึงแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องสายพานที่หัก
ครับ
ถ้าลูกเตะเล็กเนี่ย มันจะสายพานมันจะเป็นท้องวีมันจะไม่โค้งมันจะหักง่ายแต่ถ้าเป็นลูกเตะใหญ่ๆหน่อยมันก็จะเป็นท้องโค้งมันก็จะหักยาก มันก็จะเบาแรงเครื่องหน่อยเวลาช่วงรอบหมุนนะ รถพวกนี้มันอยู่กับการใช้งานการดูแล บางคนใช้ไม่ดูแลเลยมันก็พังเหมือนกันตามระยะเวลามัน <laughs> บางคนก็ใช้5 ปี6 ปี10 ปีก็มี มันก็ขึ้นอยู่กับคนใช้ด้วย
ครับ
มันก็อยู่ที่ช่างประกอบคนใช้มันหลายองค์ประกอบ ถ้าคนใช้แบบไม่รักษาไปเดินถนนมากๆเนี้ยไม่ขึ้นเทรลเลอร์เลย มันก็ผลเสียมันก็มี เพราะพวกนี้ลูกปืนมันเล็ก มันอยู่กับการเราดูแลด้วย
อย่างตัวนี้ลูกค้าอยากได้เพลาใหญ่นี่ได้ไหมพี่
ได้ คือได้50เมื่อก่อน3 นิ้วก็มีเอ้ย2 นิ้วครึ่ง
2 นิ้วครึ่ง
2 นิ้วครึ่ง3 นิ้วก็มียุคแรกๆเลยครับเป็น3 นิ้ว3 นิ้วยังขาด
ครับ
ถ้าไม่เป็นเพลาสีฟ้านะ
ครับ
ไม่อยู่ แล้ว ขั้นตอนการทำเนี่ย เพลาสีฟ้าถ้าทำไม่เป็นก็ขาดอีก
ครับ
มันจะมีขั้นตอนการทำซึ่งอาจารย์ผมอะไปบอกช่างกลึงไว้หมดแล้ว ผมเจอมาหลายคันแล้วที่แบบ ทำมาแล้วขาด แต่เขามาแก้ที่ผมหลายคันแล้ว รถผมทำมา10 กว่าปีรถผมเพิ่งเพลาขาดไปคันเดียว17-18 ปีเพิ่งจะขาดคันเดียวคันนั้นรู้สึกว่าจะเป็นคันที่3ของอู่
ครับ
10 กว่าปีแล้วเอาไปใช้อยู่แล้วก็ขาดแล้วผมก็ไปซ่อมให้เขา ผมซ่อมไปข้างในยังดีเลย ซ่อมไปทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่
รถที่ออกจากอู่เรานี่เรารับประกันเราเคลมยังไงพี่
รับประกันปีหนึ่งเคลมซ่อมฟรี
ครับ
คือถ้าเฟืองแตกลูกปืนแตกนะภายใน1 ปีเนี่ยเผาขาดภายใน1 ปีเนี่ยผมซ่อมให้ฟรีเลย
ครับ
ไม่คิดเงิน ถามว่ามันมีไหม เกิดก่อนปีพังเนี่ย มันมีแต่น้อยมากโอกาสน้อยมากเพราะรถพวกนี้มันเป็นเกียร์มือสอง บางทีเราเช็คดูเนี่ยเรื่องลูกปืนเนี่ยบางทีมันก็ไม่มีอะไรที่เราจะเห็นนะ บางทีมันจะล่อนมาจากข้างใน มันแบบมันมองยากแต่เราก็จะบางทีเราก่อนประกอบเนี่ยเราจะหมุนดูก่อนว่าเม็ดไหนมันเสียถ้าเม็ดไหนมันไม่ดีหรือมันเป็นรอยเป็นอะไรเงี้ยเราก็จะเปลี่ยนหมด เราไม่เคยยัดจับใส่ไปเพราะ รถพวกนี้ราคามันสูง เราก็ต้องให้ลูกค้าไปใช้แล้วคุ้มหน่อย
ครับ
เพราะรถชุดหนึ่งรวมบังโคลนรวมล้อเนี่ยมันตก 60,000 กลางๆ
มีราคาเริ่มต้นแบบถูกๆไหม
เริ่มต้นมันก็อยู่ที่มันอยู่ที่เขาต้องการแบบไหนดีกว่า
ครับ
มันมีต้องการแบบไหนต้องการยังไง เอาสเปคไหน มันจะสตาร์ทอยู่ที่ประมาณ 60,000 ต้นๆประมาณนั้น
ครับ
เพราะทุกอย่างเนี่ยองค์ประกอบคือเกียร์เนี่ยลูกละหมื่นแล้วการค่ากลึงก็เกือบหมื่นแล้วเกียร์กับกลึงเนี่ยเกือบ 20,000 แล้วตอนเนี้ย สมัยก่อนยุคแรกๆที่ผมทำอะเกียร์ลูกละ 2,800 3,000 เองตอนนี้เกียร์ลูกเกือบหมื่นแล้ว
อือหือ โอ้โห ขยับขึ้นสูงเลย
ใช่ขึ้นมาสองเท่าตัวเกือบ2 เท่าตัว ไปเจอบางทีแบบ รอบน้อยๆที่แบบหายากๆเนี่ยลูกเป็นหมื่นก็มี
ครับ
แบบ12-8เงี้ย เมื่อก่อนก็มี12-8อะไรพวกเนี้ยผมก็เจอไปเก็บไว้เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วหายาก มันไม่เหมือนเมื่อก่อน ผมก็ทำมา17 17 18 ปีแล้วเนี่ย เอาผมเล่นมา ก็ทำไปด้วยเล่นรถแข่งไปด้วย
ครับ
ผมขับเองมาก่อน ตอนหลังนี่ไม่มีเวลาทำ
ครับ
ไม่มีเวลาที่จะไปหมกมุ่นอยู่กับเครื่องนะ อย่างสมัยก่อนยุคแรกๆอ่ะ ผมทำแต่เครื่องอย่างเดียว <laughs> ทิ้งรถเลย
ครับ
ก็ถึงได้ถ้วยมาเต็มไปหมดเลยนะตอนหลังนี้ก็ต้องซาไปบ้าง
ครับ
ไม่มีเวลาลูกค้าบ่น ลูกค้ารอกันเยอะ เราก็เห็นใจนะ ทำเองขับเองทำเองทุกอย่างทำเองหมด
ครับ
จะมีที่อาจจะบีผมจะทำให้
ครับ
นี่ตัวนี้ ก็คืออาจจะระบีไปหน่อยหนึ่งจะระบีดีๆหน่อยก็ได้แล้วก็เอาน้ำมันเครื่องบีบตามไปหน่อย แต่ถ้าจะระบีน้ำเหนียวบางคนไปจะอัดน้ำเหนียวผมเคยเจอแบบมาเปลี่ยนลูกปืนเนี่ยจระบีไม่เข้าเลย มันจะหมุนอยู่ข้างๆอยู่มันจะอยู่ข้างๆที่ลูกปืนหมุนนะ ก็จระบีมันเหนียว
ครับตัวนี้เป็นลูกปืน
ถ้า
กี่ตับ
2.2 ลูก
สองลูก
208 2 ลูก
208
6208 2 ลูก
ครับ
แต่ภายในเกียร์นี่คือลูกปืนเดิมมันหมด
ครับ
แต่ถ้าอันไหนไม่ดีเราก็เปลี่ยน ใหม่หมด
แล้วเราใส่น้ำมันเยอะไหมกี่ลิตร
ก็ต้องเช็ค ก็ตอนหลังนี้ผมแนะนำให้6 ลิตร
ครับ
เพราะเกียร์มันจะตั้งกว่าเดิมสมัยก่อนผมใส่3 ลิตรเอง ตอนหลังนี้เป็น6 ลิตรมันเกียร์ใสๆ6 ลิตร
ครับเราเติมรูไหนพี่ตรง
ตัวนี้ก็ได้นะ3รูเนี่ยได้หมด
อ๋อสามรู
รูถ่ายจะอยู่ตรงนี้
อยู่ด้านล่าง
นี่
ครับ
รูถ่าย บางคนก็ไม่รู้ว่ารูถ่ายตรงไหนมันอยู่ล่างเพามันจะถอดยากหน่อยเวลาห่อ
ครับ
ใช้เบอร์24ถอด
น้ำมันนี่ใส่เป็นเบอร์อะไรพี่
90
90
เมื่อก่อนผมให้ใช้น้ำมันเครื่องตอนหลังนี้ผมมาแนะนำให้ใช้มันเกียร์ดีกว่า เพราะความเหนียวมันมีอยู่ หน่อยมันจะดีกว่าหน่อย
อย่างเราดูระดับนี้เช็คได้ไหม
พวกนี้มันจะเช็คไม่ได้หรอกคือน้ำเข้าเปลี่ยนเลย
ครับ
ปีหนึ่งเปลี่ยนเลยจมมาก็เปลี่ยนเลย มันจะเข้ารูนี้ได้รูเดียว ถ้าส่วนคนอื่นจะอุดหมดแล้วรูที่เข้าได้จะอุดหมดแล้ว
ครับ
มันจะมีรูนี้รูเดียวแหละที่มันเข้าเวลามันจมหรือเราล้างเนี่ยเวลาเราล้างเนี่ยเราฉีดน้ำปุ๊บเข้าไปเนี่ยบางทีมันสวนเข้ารูนี้ได้ สำคัญที่สุดคือตรงนี้ ที่มันเข้า
อย่างลูกค้าสนใจจะต่อนี่ใช้เวลา ประมาณกี่วัน
ถ้าครบชุดเนี่ยประมาณ 10 กว่าวัน
ครับ
ครบชุดแบบไม่มีอะไรเลยหางเหิงทำใหม่ทั้งหมด คันนี้ผมก็ทำอยู่ประมาณ4 วัน รถอย่างเดียวนะ
ครับ
คือไม่มีอะไรเลยทำอยู่4 วัน
ชุดนี้เลยใช่ไหม
เนี่ยชุดนี้เลย4 วันทำอยู่4 วัน
ครับ
มันไปช้าตรงห่อบางโคนใช้เวลา2 คนนะทำอะไร6-7 วันนะต้องมี
ครับ
ต้องมานั่งเก็บงานนี่
สเปคตัวไอ้นี้เขาเรียกว่าอะไรครับนี่ตัวหางตัวนี้
หางเนี่ยหางอันนี้จะเป็นหางเลดเงา2
ครับ
มิล
ครับ
มันจะมีถ้าใช้งานจริงก็จะมีเลดขุ่น2 มิลครึ่ง
ครับ
แต่ถ้า3 มิลก็ได้ แต่ผมก็ไม่เคยใช้นะ3 มิลแต่มันหนาจัด
ครับ
ก็คือใช้แค่ประมาณ2 มิลครึ่ง2 มิล 5คำล่างนี้7 หุนแต่คำล่างนี่ผมจะเน้นใหญ่หน่อยมันจะช่วยได้เยอะ
ครับ
ถ้าเล็กๆเป็นเพลามันแตกขาดหมดคืออายุการใช้งานมันก็จะยาวนานหน่อย คำล่างเนี่ย7 หุนอันนี้1 นิ้ว แต่ถ้าเป็นเลดขุ่นเขาจะเรียกตรงเนี้ย เขาจะเรียก6 หุน3/4เบอร์ 10แต่ตรงนี้เขาจะเรียก4 หุน3/8 4 หุน 5 หุนผมไม่แน่ใจแหละแต่จะเรียกว่า3/8เบอร์ 40ตรงนี้จะหนาหน่อยถ้าเป็นหางขุ่นนะ
ครับ
สำหรับหางขุ่น
ตัวนี้ใช้เกรด304เลยไหม
304หมด
แท้เลยเนาะครับ
เกรด 304แท้เลย
ครับ
แต่มันก็อยู่ที่ว่าจะผลิตที่ไหนประเทศไทยที่ไทยก็มี ที่มาเลเซียก็มีที่เกาหลีก็มีมันมีหลายหลายหลายประเทศที่นำเข้าแล้วแต่จังหวะเราจะไปเจอเลท ภายในล้างสะอาดหมดก่อนจะประกอบนี่เก็บล้างสะอาด ใช้น้ำมันก๊าซล้าง แค่ล้างประกอบนี่ก็วันหนึ่งแล้ว ล้างประกอบเป่า ลมเป่าน้ำมันรอแห้งประกอบเช็คระยะ ใส่แบบ ตัวรถนี่จะเป็นเหล็กแดงหมดจะเป็นเหล็ก S50C ทั้งหมด คานนี่จะเป็น SS 400เกรดไวแฟงเกรดเดียวกับไวแฟงเลยสมัยก่อนผมใช้ไวแฟงอยู่ แต่นี้ผมว่าผมขี้เกียจตัด ก็เลยมาใช้พับดีกว่าเกรดเดียวกันเกรด ไวแฟงแวนไวแฟงจะเป็นแบบนี้นี่ไวแฟง
ครับ
อันนี้คือเมื่อก่อนผมทำคานอยู่ ทำแบบเกรดเสา
ตัวนี้เราตัดเลเซอร์แล้วก็พับ
ใช่เลเซอร์ทั้งหมดแล้วก็พับมา คือเป็นงานเลเซอร์ทั้งหมดมันก็จะไวขึ้น ผมเป็นยุคแรกที่ไปตัดเลเซอร์คนแรกเลย พูดง่ายๆว่ามีเพื่อนผมอีกคนหนึ่งก็คือพาไป ตัดเลเซอร์กัน เมื่อก่อนผมเจียมือ ใช้งานเจียมือเจียกันโอ้โหหูร้อนอ่ะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวหลังก็เป็นเลเซอร์ดีหน่อยคือไม่ต้องเจียแล้วคือจับใส่จับใส่ก็จะไวขึ้น สมัยก่อนไม่มีหรอกเลเซอร์อย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้มันเป็นคือวิวัฒนาการมันจะสูงขึ้นไป สูงขึ้นไปเรื่อยๆทุกวันนี้ก็เป็นเลเซอร์หมดตัดพับหมด มันง่ายแล้ว เมื่อก่อนก็จะเป็นใบแฟงต้นเนี้ยต้นเสาเนี่ยเนี่ยแล้วมาผ่าครึ่งตัดปีกออกข้างหนึ่ง
ครับ
เนี่ยใบแฟง
แล้วก็เอา
แต่นี่มันก็เกรดเดียวกัน
มาทำเป็นตัวนี้เลยเนาะ
ใช่ ถามว่าแตกไหมมันก็แตกทั้งสองอย่างแหละ แตกเหมือนกันหมด ถ้าระยะการใช้งานอายุการใช้งานมันนานๆมันก็ ไปเหมือนกันหมด แล้วมันก็อยู่ที่คนใช้ด้วย รถพวกนี้มันจะทนมันก็อยู่ที่คนใช้ คันนู้น4 ปีก็ยังไม่แตกเลยคันใจคลองอ่ะ
ครับ
รถยังดีอยู่เลย4 ปีแล้ว เจ้าวันนั้นมาเอาล้อคู่6 ปีแล้วคันนั้น
ครับ
4 ปีให้มาเปลี่ยนหางเฉยเปลี่ยนหางก็เปลี่ยนล้อ
อันนี้ก็รถลูกค้าเนาะ
ใช่รถลูกค้าทั้งนั้นอ่ะ รถรอซ่อมรถเราด้วยรถที่อื่นด้วย เดี๋ยวไปซ่อมตอนท้ายเนี่ย ทำแล้วก็ อยากจะให้ลูกค้า ได้รถดีๆรถทนๆหน่อย ต้องใส่ใจมันหน่อยเวลาการประกอบข้างในเนี่ย แล้วการเชื่อมการอะไรเนี่ยมันก็ต้องมีหลักการด้วยเวลาเราเชื่อม เพราะพวกนี้มันเป็น เราอยู่ๆเราจะเอาสายดินมาจับเขาปั๊บแล้วมาเชื่อมตามเนี้ย เดี๋ยวครั้งลูกปืนพังเลย
ครับ
พอมันจะไปช็อตที่ลูกปืน บางทีมันเป็นเม็ดบางทีคนไปทำบางโคนเนี่ยผมจะเน้นเลยว่าอย่าเอาสายดินไปเกาะตามเพลา ให้มาเกาะตามตัวรถ ผมจะเน้นมากเลย มันจะไปช็อตในลูกปืนเนี่ยเพราะลูกปืนเพลากับตัวรถเนี่ยมันจะคนละท่อนกันมันจะมีลูกปืนกั้นอยู่
ครับ
มันมีโอกาสช็อตได้ข้างใน
ครับมีผลได้
ใช่พอช็อตแป๊บนึงมันจะเป็นตามมดแหละ
ใช่
สักพักหนึ่งก็จะร่อนร่อนร่อนไปเรื่อย อาจารย์มันสอนทั้งหมดแหละ พวกนี้
ถ้าลูกค้าสนใจติดต่อ
ติดต่อที่ผมเบอร์โทร
เบอร์โทร
0852903771 ครับ
ครับ
ช่างเจ๋งครับสอนเรื่องการช่าง
ครับ อันนี้พาไปดูเครื่องยนต์ได้ไหมมีไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวให้ช่างเจ๋งไปดูพาไปดูเครื่องยนต์สักนิดหนึ่งครับ อันนี้เก็บไว้ในบ้านนะ
อยู่ในบ้านหมด
ครับ
เครื่องแข่งอยู่ในบ้านหมดยกตัวเลยตัวนี้เลยนี่ทำทั้งหมด ไม่เครื่องทำทั้งหมด
เรามาดูคลังแสงของช่างเจ๋งครับ
อะไรไม่ครบ
ก็เคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับนี่ เปิดไฟแล้วครับ
เริ่มกระเตื้องมาทีละหน่อยหน่อยเราไม่มีเวลา
ครับเดี๋ยวให้ช่างเจ๋งแนะนำหน่อยแต่ละอันสเต็ปเป็นไงพี่
ทำ ล้อชักเดิมทั้งหมด ลูกล้อชักเดิมทั้งหมด
ครับ
ล้อชักเดิมทั้งหมดเลยแต่มีตัวนี้ลูก105 มิลเทอร์โบ ก็เหลือตัวเดียวแหละ
ครับ
ก็มีตัวนี้ตัวเก่งมาก่อนแต่นี่ไม่ใช่เครื่องผมหรอก เครื่องเพื่อนผม
ครับ
นี่ก็กวาดถ้วยมาเยอะเหมือนกันตัวเนี้ยนี่ลูกเจ้าของเขาก็ปล่อยอย่างนี้เลย เลิก <laughs> ลูกก็7ตัวนี้ชักเดิม แต่เป็น ET นะ
ครับ
กวาดถ้วยมาเยอะเหมือนกัน แล้วก็มีตัวบ้านอาจารย์ผมนะก็กวาดถ้วยมาเยอะ
ส่วนตัวนี้ก็
ตัวนี้ก็เทอร์โบตัวนั้นแหละ
โบคู่เนาะ
ตัวนั้นแหละ
รอชมครับ
ไม่วิ่งไม่มีเวลาวิ่ง
ครับ ตัวนี้ช่างเจ๋งก็ประกอบเองทั้งหมดเลย
นี่ก็ ทำหมดทุกอย่างประกอบเองหมด
ทำหมดเลย ครับ
ตัวนี้รื้อไว้ ไม่มีอะไร ล้อชักเดิมทั้งหมด
ส่วนมากจะเป็นลูกร้อย
ล้อชักเดิมคือกติกาตามล้อชักเดิมหมดทั้งหมด
ชักเดิม ครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับนี่ ช่างเจ๋งครับก็ฝากไว้ด้วยครับ เดี๋ยวให้ช่างเจ๋ง บอกลูกค้าสักหน่อยครับก่อนปิดคลิป
ครับ
บอก
ถ้าใครสนใจรถก็มาได้ครับที่อู่ส.เจริญการช่าง 085-290-3771 หรือทักเฟซมาได้ครับชาตรีคำใบใหญ่
ครับ
หรือ TikTok ก็ชาตรีคำใบใหญ่เหมือนกันเข้ามาได้เลยครับ
ครับผม ครับก็ฝากไว้ด้วยครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ